Let's make some pickled cucumber. เดี๋ยวเราจะใช้ตะเกียบ2อันเพื่อเป็นฐานในการหั่นนะครับ ฝั่งนี้ให้เราหั่นลงไปแบบแนวตรงนะครับ กลับด้านนะครับ อุ้ยแล้วรอบเนี่ยครับหั่น 45 องศานะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้มานะครับ ใช้เกลือนะครับโรยเข้าไปแล้วรอเพื่อให้คายน้ำออกมานะครับ รอนะครับ เดี๋ยวของมันจะเยอะนิดนึงเดี๋ยวผมทิ้งสูตรไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้ารู้สึกว่าหอมไม่พอก็คั่วงาแล้วก็บดงาใส่เข้าไปได้นะครับ เทกลิ่นมาแล้ว พอมันโดนเกลือแล้วนะมันก็จะกลายเป็นยืดๆแบบนี้เนี่ยแหละ สาดไปเลยครับ
มาลองทำยำไหลบัวกุ้งสดไข่แดงเค็มกันครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้กินเองนะ เพราะว่าผมแพ้กุ้งดิบ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีคนพิสูจน์อยู่
ผู้พิสูจน์หลักฐานครับ ได้ปะ
โอเค let's get it.
ฟึบ ฟึบจับที่หางนี้ครับ แล้วก็ดึงเลยฟึบ
ผมจะขยำเกลือกับเบกกิ้งโซดานะครับ หมักไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมจะล้างน้ำอีกรอบนะ แล้วมันยาวอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ยฮะ เมื่อกี้คุณแม่บอกนะครับว่าไหลบัวมันหั่นไม่ได้มันต้องเด็ดเอา
เฮ้ยมีใยๆจริงด้วย โอ้โห แกทั้งหมดเลยล้างอีกทีอีก โอ้
ดันอยากกินไหลบัวพอดีด้วย อยากกินในสิ่งที่ทำไม่เป็นพอดีเป๊ะ โอ้ย เฮ้ย พริกแห้งพริกสดกระเทียมครับ พริกกระเทียม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลเคี่ยวครับ น้ำปลาร้านิดนึง น้ำมะขามเปียกนิดหน่อย อุ้ยผงอะไรหก และน้ำปลาครับ ฟาบฟาบผักไข่แดงเค็ม ไหลบัว มะนาว กุ้งของเรา ตายไปเลย ตายไปเลย
โอ้มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
Cooking with Ken คลิปนี้มาลองทำแซลมอนทงคัตสึช่ำๆแบบนี้กันครับ ไปกับข้าวผัดกระเทียม crispy salmon skin แล้วก็ไข่ออนเซนด้วย จะบอกว่าอร่อยจนละลายอะ So let's get it.
Let's make salmon tonkatsu.
มาเอาตั้งแต่หุงข้าวเลยครับ โอ้หั่นไปทำข้าวผัดกระเทียม ปัง แช่น้ำเย็นแล้วก็เข้าตู้เย็นนะครับ จะทำให้เขากรอบมากๆเลย โอ้ย
จัดมาวันนี้แซลมอนแบบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยครับ
โอ้ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ไวมากไหนๆแล้วทำหนังปลาทอดด้วยเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอให้เขาเย็นแป๊บหนึ่งไปทำข้าวผัดกระเทียมก่อนนะครับ มาครับข้าวผัดกระเทียมเนยลงไปกระเทียมครับใส่ข้าวหุงของเราครับอันนี้ผมเอาไปแช่เย็นมาแล้วนะอย่ามาบอกว่ามันไม่ได้นะเอาไปแช่เย็นมาแล้วนะ Moment of truth ครับ โอ้โห yes yes man
Hello
มะนาวครับ
อร่อยมาก
นี่ข้าวกระเทียมเป็นเม็ดเลย
Crispy salmon skin
โอ้ไข่ออนเซน
ไม่เกรงใจข้าวสุขภาพเลย
ไปครับ ไปลอง ทำมินิครัวซองกันครับ ครัวซองอันจิ๋วๆ เล็กๆ กินเดียวๆก็ได้ กินเป็นอาหารเช้าซีเรียลก็ดี เริ่ม basic ง่ายๆ ลองใช้แป้งสำเร็จรูปก่อนก็ได้ครับ So let's get it.
Let's make mini croissant.
แป้งพัฟนี่เราซื้อแบบสำเร็จรูปมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ใจเย็นกับน้องนิดนึง โอ้ น่ารักน่าชังอะไรเช่นนี้ ถ้าไข่เสร็จก็เอาไปอบกันเลยครับ ฮุบ น่ารักจัดเลย เท่านี้จริงๆก็กินได้แหละครับ แต่ผมอยากให้มันมีรสชาติขึ้นมาหน่อยนะ เท่านี้ก็ได้มินิครัวซอง cinnamon honey แล้วครับ มาลองทำแอปเปิลพายแบบที่เด็กๆก็ทำได้กันดูครับ เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะ Let's get it.
กินกับไอติม กินกับไอติม <laughs> Let's make easy apple pie.
Tap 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 อันนี้เก็บไว้กินเอง จะหั่นเป็นก้านแนวตรงก็ได้ครับ แต่ผมว่าตรงกลางมันแข็งอะ ที่ผมเห็นมาคือเขาใช้น้ำผึ้งวางแบบนี้เลยนะ เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ใช้แอปเปิลแบบนี้โปะลงไปเลยครับ cinnamon นิดนึง ทำสนุกสนุกไม่ต้องทำแป้งพัฟเองนะครับ หาซื้อสำเร็จรูปมาเลยจะได้ง่าย นะเปลือกเต็มเลย ใส่นมนิดนึง egg wash ทาไปเลยครับ บ๊ายบาย ฮึบปั๊บ โอ้ สวยงาม วับ เรียบร้อยแล้วครับ ไว้ไปลองทำเล่นดูได้นะ ทำพาสต้าไข่กุ้งหรือโทบิโกะพาสต้ากันครับ สูตรนี้creamy หอมหวานอร่อยถูกใจแน่นอนครับผม Let's get it.
Wow, this is amazing. Let's make tobiko pasta.
โอ้ บีบเข้าไป สีราชากับข้าวคั่วเป็นของไทยนะครับผมอยากกินนะ พระเอกเปิดตัว จะกินทั้งทีมันต้องใส่เยอะๆ มาม่าเมีย มาครับทุกคนอยู่ๆก็มีเมนูหนึ่งที่ฮิตขึ้นมาใน TikTok แบบบูมเลยนะครับ ก็คือ Apple Caramel นี่เองแหละแทบจะเรียกเป็นเมนูแบบต้อนรับเทศกาลเลยมั้งเนี่ย แต่ผมว่ามันทำง่ายมากนะ จริงๆ เราใช้ของแบบไม่กี่อย่างเลยไปครับ let's get it เอาจริงๆ ตัวคาราเมลก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราใช้เป็นคาราเมล candy แบบนี้นะน่าจะเป็นสูตรที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเราใช้ลูกอมรสคาราเมลเนี่ยลงไปละลายบนกระทะก่อน พอเราละลายเขาได้ที่เนี่ยเราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึงคนผสมให้เขาเข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้คาราเมลง่ายๆที่เราทำได้เองแล้วฮะสำหรับแอปเปิลนะครับล้างให้สะอาดเรียบร้อยเลยเราจะเห็นว่าตรงจุกเขาอะมันจะมีก้านอยู่อันเนี้ยดึงออกได้เลยนะฮะเราใช้ไม้อะครับกดเข้าไปแทนที่เลยนะครับให้มันเหมือนกับเป็น Apple Candy อะไรอย่างเงี้ยจังหวะนี้นะครับใช้แอปเปิลนะครับเคลือบคาราเมลไปได้เลย เนี่ยครับพอเราได้แอปเปิลงี้แล้วเราก็รีบจุ่มเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้อาจจะช้าไปหน่อย
เอ
ดูดีขึ้นเยอะนี่ทีนี้เราก็จะได้แบบแอปเปิลลูกของเรามาแบบนี้ละฮะวางไปอย่าไปดูลูกนี้ดูลูกนี้ดีกว่า
้ย
<laughs> อันนี้ก็จะใส่โอริโอลงไปด้วยนะครับกับถั่วเลยลองดูแล้วทีนี้พอเขาเย็นตัวหมดแล้วใช่ไหมครับเราแค่ใส่มันลงจานได้เลยอ้อเอาไม้ออกด้วยนะ
เฮ้ยเขากินแบบนี้ไหม
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ Apple Caramel ของเราไปลองทำตามดูกันได้นะครับเราจะเห็นเขาแบ่งเป็นชั้นชัดเจนเลยนะครับระหว่างคาราเมลกับแอปเปิลเนี่ย อร่อยมากสมมุติว่าถ้าเป็นโอริโอด้วยนะ อร่อยปากแต่ทำไมไม่มีคนทำผมมีเท่านี้นะครับไว้ไปลองทำดูได้นะ มาครับทุกคนคือวันก่อนผมไปเดินตลาดรถไฟมานะแล้วเจอเล้งแซบที่แบบใหญ่กอเป็นภูเขาเลยคือเห็นนะแล้วมันบาดตาบาดใจเลยจะลองมาทำเองแบบใหญ่ๆดูบ้างไป let's get it กระดูกเล้งนะครับอันนี้ประมาณโลครึ่งได้นะเป็นครั้งแรกที่ทำเหมือนกันเดี๋ยวมาซุยดูเตรียมหม้อตั้งน้ำเลยครับกระเทียมหอมแดงครับมีรากผักชีก็ใส่ลงไปด้วยนะพอดีของหมดเล้งนะครับเลือกส่วนเนื้อเยอะๆเราจะได้กินเยอะหน่อยชุกุม
เพราะว่าต้องซื้อหม้อเพิ่มแล้ว
โอ้มันเล็กไปอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้แล้วก็ตุ๋นประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับหรือจนกว่าเขาจะนุ่มนั่นแหละบ๊ายบายระหว่างที่เรารอเขาตุ๋นอยู่เนี่ยก็เตรียมผักชีใบเลื่อยมะนาวพริกไว้ได้เลยนะครับมาพ่อแม่พี่น้องครับตำพริกเลย ตายได้นะเนี่ยเยอะมากไปครับมาทำน้ำต้มแซ่บกันพริกครับมะนาวอันนี้ผมใช้4ลูกนะแต่ว่าตามใจได้เลยน้ำปลา1ทัพพีครับชดรูขอตัดหวานนิดหนึ่งน้ำตาลมะพร้าวตามด้วยน้ำต้มเล้งเลยครับทำการคูเรคูเรให้เข้ากัน โอ้แรงมากอันนี้ก็ตุ๋นมา2 ชั่วโมงครับมาดูกันอุ้ยนุ่มมาก นุ่มมาก จัดจานให้สูงสวยงามครับโอ
เออ <laughs> อย่ามัน
้ยใส่ผักชีไปเรื่อยลงไปในน้ำต้มเล้งที่เราปรุงไว้นะครับเมื่อกี้ว่าต้มเล้งแล้วก็ราดลงไปเลยครับโอ๊กมดไปลองกินดีกว่าโอ้โห ให้ดูความจุยส์ซะก่อน อร่อยมากดีมากครับสุดยอดเลยเราทำตามกันได้นะครับ มาครับทุกคนกับไอศครีมกะทิที่ผมจะลองทำแบบบ้านๆดูนะครับใช้ของง่ายๆนี่แหละที่คาดว่าทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วงั้นก็มาลองไปพร้อมกันเลยครับไป let's get it ใช้น้ำกะทิ 800 ml น้ำตาล130 กรัมกับแป้งข้าวโพดอีก 12 กรัมครับแล้วก็ตบด้วยกลิ่นวานิลานิดหน่อยได้เลย
เกลือนิดนึงตัดรส
เพิ่มความอูมามิเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเฮ้ยคนให้นานแล้วไม่เข้ากันเลย
ไม่ใช่มาแบบนี้เคี่ยวเขาให้เดือดแล้วก็ใส่หน้า
เอาจังหวะนี้พอเราคนเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราเขาเดือดแล้วเนี่ยเราก็เก็บใส่กล่องพักให้เย็นก่อนแล้วก็เข้า freezer ได้เลยนะฮะ
ทำไม
อาจจะลดหวานอีกนิดนึง <laughs> กันไว้ก่อนเดี๋ยวหก และนี่ก็คือไอศครีมของเราที่ถูกแช่ไว้เป็นเวลามากกว่า 48 ชั่วโมงแล้วนะครับ มันเพลินไปหน่อยไม่ได้เปิดดูไง
ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ปึ๊บ เฮ้ย ทำได้เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ปั่นด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เนื้อเนียนวันนี้ก็ปั่นแล้วก็แช่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ และนี่ก็คือไอศครีมมะพร้าวโฮมเมดของผมนะครับ รอบแรกที่ทำเนี่ยไว้ไปลองทำตามกันได้นะฮะ มีความหอมหวานมันนัวตามสูตรของไอศครีมกะทิที่ควรจะเป็นนะครับ ใช้ได้เลยไว้ไปลองดูนะ